โอ๊ยสังหยันกินข้าตังขิง โอ๊ยสังหยันกินลิงตังกระต่าย โอ๊ยซาเบิ้งบูมหน่อยคนผู้ให้ซ้ำพ่อผู้คนดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ผู้สู้คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับคาซับตะไคร้ให้เด้อครับพี่น้อง ได้เวลาบ่าย 2บ่าย 3แล้วครับ ช่วงนี้หิวข้าวพี่น้องก็จะมาตำส้มตำกินนะจ๊ะ ตำส้มตำสูตรบูมน้อยร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง รับรองบ่คือไผแน่นอนครับผม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ พริก 100 เม็ดยั่วๆจ้า 100 บ่แม่น 100 เม็ดพี่น้อง 101 เม็ดนะจ๊ะ
พริก 100 เม็ดนะจ๊ะ ใส่มาพริกไว้ก่อนแล้วเราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ วันนี้ที่จะตำใส่นะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้กุ้งสดนะจ๊ะ กุ้งสด เห็นบ่ เห็นบ่ นี่แบบสดเลยพี่น้องครับ บ่แม่นกุ้งสุภาพรเด้พี่น้อง ของเพิ่นกุ้งสุภาพรเด้อ ของข่อยนี่กุ้งสิพาพี่เด้อพี่น้อง <laughs> ของข่อยกุ้งสิพาพี่เด้อพี่น้อง แล้วก็มีหมู หมูมักย่องพี่น้องครับ หมูยอนะจ๊ะ หมูมักย่องพี่น้อง ต่อไปเนี่ยก็สิเป็นน้องม้านะจ๊ะ ไม่ใช่น้องม้าอ่อนนภานะจ๊ะ ม้าอ่อนนภังนะจ๊ะ <laughs> บ่พังจังได๋พี่น้อง จะเบิ่งนี่มุ่นเบิดละ เห็นบ่ มุ่นเอเล่เบิดแล้ว อันนี้เราก็จะใส่น้องม้าด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะตำพริกก่อนนะพี่น้อง ส้มตำพริก 100 เม็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย มุมกล้องจับยาก เพราะว่าตอนแรกก็ว่าจะไปถ่ายอยู่ที่นานะพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตกพี่น้อง ฝนรินแซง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 อยู่นะจ๊ะ มุมนี้อัดจากมุมในบ้านนะจ๊ะ อัดจากมุมในบ้านนะพี่น้อง ตำลงไปพริก 100 เม็ดเด้อนี่ อุ้ย แซ่บแสบหลากแน่นอนมื้อนี้ อื้อหือ พริก 101 พริก 101 เม็ดนะจ๊ะ จ้ะ พวก อันนี้เฉพาะใส่ เฉพาะบักพริกเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ใส่หยังนะจ๊ะ ป๊าด สีแบบ เบิ่งแต่สีก็เป็นตาแสบหลากแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็จะใส่ปลาแดกนะจ๊ะ ปลาแดกนี่เฮาต้มเองเด้อพี่น้อง ปลาแดกนี่แบบนัวเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาแดกต้มเองนะครับ ใส่ปลาแดก 1 ทัพพี ใส่ปลาแดก 2 ทัพพีนะจ๊ะ น้ำปลาซิดลงไปพี่น้อง น้ำปลาเด้อนี่ น้ำปลา ข่อยนี่เป็นคนกินนัวเด้อพี่น้อง แล้วก็จะยั่วนิดหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปก็จะบีบมะนาวใส่เด้อ บีบลงไป สองเปียง สามเปียง สี่เปียงนะจ๊ะ ห้าเปียง หกเปียงพี่น้อง ก็จะยั่วยั่วยั่วอีกเด้อบัดนี้ ยั่วยั่วอีกเด้อพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ปลาแดกแซ่บกะแซ่บเถอะวะ เจอชูรสตายไปเลยนะจ๊ะ อุ้ย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ปลาร้าก็ปลาร้า แซ่บก็แซ่บนะจ๊ะ เจอผงนัวตายไปเลยจ้า ปลาแดกแซ่บกะแซ่บ พ้อผงนัวตายไปเลยพี่น้อง ใส่ชูรสแบบหลายเด้อนี่เด้อ ใส่อีกก่อนมันบ่พอ ใส่เยอะๆเลย ใส่อีกใส่อีกใส่อีกโอ้ย ชูรสชูรสชูรสขวม ใส่เยอะๆเลยจ้า ใส่มะละกอนะจ๊ะ ใส่น้องหยอนะจ๊ะ ใส่น้องมาจ้ะ ใส่น้องกุ้งจ้า ยั่วบาน โอ้ยจนตะพี่หักพี่น้อง <laughs> ตำจนตะพี่ง้อแหม่ เงือไหล ซิมก่อนบัดนี้ โอ้ย ใส่ผงนัวแบบเยอะนะจ๊ะ จับแล้วพี่น้อง เรียบร้อย
อันนี้จะเป็นน้องหมึกนะครับผมเฮาสิบ่เอาไปตำใส่บักฮุงนะพี่น้องเฮาสิบ่เอาไปตำเด้อครับเพราะว่าเดี๋ยวไข่ปลาหมึกจะแตกนะจ๊ะ อันนี้น้องปุ้นลี่นะจ๊ะ น้องปุ้นลี่พี่น้องกินตำบักหุ่งก็ต้องมีข้าวปุ้นเด้มันจังสิแซ่บเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง สีแหม ตุ๋ยคำใหญ่ๆพี่น้อง นัวอีหลีพี่น้อง ข่อยนี่เป็นคนกินเผ็ดได้พี่น้อง ไปสั่งตำบักหุ่งร้านไหนก็สิแบบเอาเผ็ดๆจังซี่นะ ร้านไหนตำบ่เผ็ดก็เครียดโลดเด้ แต่ก็อาจจะมีบางร้านนะจ๊ะที่แบบว่าไปสั่งเขาเจ้าแบบว่า สั่งเผ็ดแต่ว่าตำไม่เผ็ดนะครับ แต่เพราะว่าเขาแบบเพิ่นอาจสิเฮาหน้าอ่อนจังซี่นะพี่น้อง ดีดี มันอาจสิเห็นแบบพ่อค้าหน้าอ่อนจังซี่เนาะ อะไรบ่กล้าตำเผ็ดให้จังซี่นะ แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ เห็นกุ้งบ่พี่น้องเห็นบ่ ห่อใส่ข้าวปุ้นเนาะ บ่สะใจขอเปลี่ยนท่านั่งก่อน โอ้ย อันนี้น้องยอนะจ๊ะ แบบจับพี่น้อง สายบัวจ้า อ้างแต่ว่าน่าจะขวางอันสายบัวหลายเดี๋ยวนี้ ใส่เอว่าสันย่านแต่มันบ่คัก สายบัวอยู่หน้าข่อยแบบหลายเลยพี่น้อง นี่ถั่วพูที่ ปลูกใหม่นะจ๊ะ ปลูกโดนแล้วนะครับถั่วพูอยู่ที่นาเรานะจ๊ะ แบบแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องพริก100 เม็ดนะ เผ็ดแห้ง อันนี้น้องปุ้นลี่นะจ๊ะขาวโบ๊ะเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่กินกับปูมาแบบแซ่บเด้อ ขออนุญาตมุมมามเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยกินผู้เดียวไม่ได้กินน้ำข่อยดอกทานนี่ ว้ายแสบปวดพัว หักกลับด้วยยอดกระถินนะจ๊ะบักกระถินเนี่ยบ่แม่นว่าสิกินแต่กับบ่ให้นางร่มเลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บ แซ่บแบบปวดพัว จบ หวาย แป๊บพี่น้อง เป็นแห้ง ว้า เผ็ดแบบปวดพัว ว้ายเผ็ดอีหลีพี่น้อง กินน้ำกุ้งก่อน ว้าย แซ่บแบบโพดพัว แซ่บอีหลี ตั้งแต่น้องเผ็ดไหม ชูรสแบบหลายเด้อผงนัวนะพี่น้อง เพราะว่าคนมักก็มากินชูรส เผ็ด มื้อนี้ถ่ายอยู่บ้านไปก่อนนะจ๊ะ ฉันถ่ายอยู่หน้านี่สิ แล้วมันจะกากว่านี้พี่น้อง อันนี้เราถ่ายอยู่ในบ้านเพราะว่าฝนมันรินแซงแซะแซงแซะพี่น้องก็เลยไปถ่ายไม่ได้นะจ๊ะ เตรียมของเราไปสิออกไปพี่น้องบัดนี้ไปกินข้าวหน้าแซ่บๆฝนตกห้ามหัว ก็เลยได้ตำกินอยู่เฮียนนี่แหละพี่น้อง หิวข้าว เขาไม่ได้กินข้าวตั้งมื้อเช้านี่ กินน้องปุ้นลี่นี่แบบแซ่บเด้อกับตำหุ่งนี่พี่น้องมันขาดบ่ได้เนาะมีตำหุ่งก็ต้องมีข้าวปุ้นเนาะ อร่อยเวอร์ น้องไก่หมึกนะจ๊ะน้องหมึกน้องหมึก กินไข่บำรุงไข่แป้ว เผ็ด ข้างในหอดเครื่องอยู่พี่น้องนี่เห็นป่ะเนี่ย ยันให้แช่เย็นไปอยู่ แต่ก็จะกินข้าวก่อนออกไปขายยำเด้อ กินข้าวก่อนออกไปขายยำพี่น้องครับ พรุ่งนี้ร้านหยุด1 วันเด้อเพราะว่ามื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นเขาสิไปหาเลาะอยู่ธาตุพนมเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้จะพาไป ธาตุพนมนะครับผมไปหาอ้ายทรายนะครับผม ไปหาอ้ายทรายบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้อง บ่แม่น 4-5 เดือนหรอวะ บ่ถือว่าโดนหรอกเนาะ แต่ในโควิดโคดากนี่แหละ บ่ได้พ้อกันเลยนะจ๊ะ มื้ออื่นสิพาไปหาอ้ายชายนะครับผม เป็นใครก็มาดูกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้นะครับผม รับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม หยุดร้าน 1 วันนะจ๊ะ หยุดเพราะให้ลูกค้าคิดฮอดนี่ล่ะ เฮ้ย บ่แม่นว่าหยุดละเสียเด้อ <laughs> หยุดอันลูกค้าก็บ่เสียคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็คิดฮอดเนาะ เพิ่นก็มาหาคือเก่านั่นแหละ แก้เผ็ดด้วยน้ำแตงนะจ๊ะ รีแลกซ์จักมื้อก่อนนะครับ เมื่อยนะจ๊ะ ว้าย เผ็ด สิได้ไปเอาเกลือมาจิ้มก่อนพี่น้อง เผ็ดโพดโพทั้งเผ็ดทั้งนัวนะจ๊ะ ผงชูรสก็บ่หลายดอกพี่น้อง ชูรสเคิ่งห่อนะจ๊ะ ผงนัวเคิ่งห่อ อันนี้สายบัวจากนาเรานะจ๊ะ ย่านแต่บ่คัก เก็บสายบัวมาใส่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ย่านแต่บ่คัก อยากหลาย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้จะพาไปตำกินอยู่นะ แซ่บๆ แต่ว่าอยู่นี่ก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันบ่คัก ขับรถมาสิออกไปแล้วจั่งใดฝนตกห้ำมานี่แหม โอ้ย บูมน้อยเซ็งเลย แบบเซ็งเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกินกุ้งจักตอนก่อน ก่อนสิปิดคลิปนะจ๊ะ ยำปั๊วตลาดสดเลิงเก่านะจ๊ะ ยำแซ่บ ยำนัว ยำผัวแซ่บเมียนะจ๊ะ ยำปั๊วตลาดสดเลิงเก่า บ่าวบูมน้อย ข้อยเองนะจ๊ะผม บูมน้อย ร้อยเอ็ดเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ มันเผ็ด มันสิออกไปขายของบ่ได้พี่น้อง มันสิแสบท้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่ำก่อน